ดีเย้เป้พบกับผม Tun single กันอีกเช่นเคย ผมยังอยู่นะครับผมที่หายไปนานไม่รู้จะลงเกมอะไรนะครับผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกคิดเกมไม่ออกว่าจะเล่นเกมอะไร ก็เลยไม่ได้ลง เกมอะไรเยอะแยะมากมาย ยังอยู่นะครับ คนที่ติดตามอยู่ก็อย่าเพิ่งกดยกเลิกนะครับ ยังอยู่นะครับผมยังอยู่ ยังอยู่ ตอนนี้ก็ลองเล่นเกมแข่งรถดูเอ่อ Need for Speed อะไรสักอย่าง ก็ไปดูผมเล่นกันเลยนะครับผมตอนนี้รับบทเป็นตำรวจ กำลังจะไปไล่ล่าพวกที่มันเล่นออนไลน์ ผมเล่นเวอร์ชัน Play สี่นะครับผม กำลังไล่ล่าพวกที่มันเล่นออนไลน์ครับ มันชักจะเหิมเกริมมากขึ้นแล้วไม่ได้เล่นนานโคตร มัน คิดจะมาซ่ากับตำรวจอย่างผมแล้วมันไม่ได้แล้วครับผมแต่นี้ต้องรีบจัดการมันก่อน ตอนนี้มีทั้งหมดสามคน เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะจัดการใครได้บ้าง ไปดูกันเลยตอนนี้ขับไปก่อนขับไปก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยรถแรงมากรถแรงมาก รถแรงมากขับไปก่อนขับไปก่อนรถแรงมากโอ้โหโอ้ยระวังระวัง โอ้โหโอ้ยต้องขับอย่างระมัดระวังโอ้ยหลบไปตรงนี้ชุลมุนมากชุลมุนมากโอ้ยชุลมุนมากเมื่อกี้ชุลมุนมากแต่หยุดไม่ได้แต่หยุดไม่ได้อ้อชนไปแล้วหนึ่งที เออหอยชนไปแล้วหนึ่งทีครับโอ้ยคนนี้ แกแกคิดที่จะมาเบียดฉันเหรอไม่มีทางหรอก ยิงใส่มันโดนหรือเปล่า หน่อยหลบได้มันหลบได้ต้องจอดรอมันก่อนต้องจอดรอมันก่อนนะแค่พิมต้องจอดรอมันก่อน นี่อืมกระแทกไป ต้องใช้สายฟ้าในการจัดการมันเพื่อทำให้รถมัน พังทลาย จัดการมันอัดใส่มันเลยมันใกล้จะพังแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยว เหยียดไปเออนั่นแหละ เรียบร้อยเสร็จไปหนึ่งคันแต่รถผมก็กำลังจะพังแล้วเหมือนกันครับผมอ่า อือหือ รถจะพังแล้วเห็นไหมที่ขึ้นขีดแดงๆน่ะ รถจะพังแล้วต้องรีบเข้าอู่เพื่อที่จะให้มัน ไปรีใหม่ก่อนไม่อย่างนั้นเงินที่เราเก็บสะสมมาจะไม่เหลือเลยนะครับเพื่อนและผม Tun single ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อน